สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม R.E.P.O อู้เกมอะไร น่าสนใจจังเลยนะ Here's offer you โอเค มาลองเล่นเลยดีกว่าครับ Start เลย อู้อะไรครับเนี่ย Taxman แล้วคือผมต้องทำอะไร แบบนี้เหรอ อู้คาร์ดอ๋อ ดันได้ โอเค เอาของมาขายเหรอ เหมือนเลเทลนะ เล่นแบบไม่รู้เลยเลยอึ๊บอึ๊บอุ้ยนี่อะไรอ่ะ อ๋ออ้าวเอาเอาของมีเสียหาย อ๋อ สามารถเอาของมาขายได้วิเจ๋วไว้เกมนี้เอาแผ่นเลย ไปฮึบน่าจะเป็นแนวสยองขวัญได้มั้งเนี่ย อืม เจอเต็มแล้ว มีราคาลดด้วยนะถ้าเราทำแตก ของมีเสียหายอึ๊บ อืม รวยแล้วทีนี้ ไปไหนต่อวะ นี่ไง อุ้ย ของราคาดีอุ้ยเชี่ยเชี่ยเอาอึ๊บ มันยกคนเดียวไม่ไหววะอุ้ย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 ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วอุ้ยเชี่ยอุ้ยเอาเงียบเงียบจะมีคนมาล่าเรา ก็ไม่บอกกันเลย game over มา อีกรอบหนึ่ง เอาอะไรอะเอ้ย เอาตกกระป๋องเลยกู อืมเรื่องแอนิเมชันดีอยู่เนี่ย มา อีกรอบหนึ่ง อึ๊บ เราจะหลบหนีพวกนั้นยังไงวะ อุ้ย อึ๊บ อ่า เจอของแล้วครับ โอเค สวัสดีจ้า ไม่มีอะไรเนาะ โอ้กดย่อได้ ทำไมเสียงเงียบแปลกๆ เออ มันมีบรรยากาศหน่อย อืม <coughs> เฮ้ย โอ้โห แม่ แม่ ผมแกล้งตายเหรอ อย่างนี้เขาเรียกว่าแกล้งตายไหม เฮ้ย นั่นมันตัวตาบอด ตัวตาบอดมันทำอะไรเราอะ ลองดูไหม อุ้ย มันยิงกู มันยิงกู เฮ้ย อุ้ย กูรู้แล้ว คนเมืองคอน กูไม่ยุ่งก็ได้ อ๋อ มันตาบอดหูมันเลยดีไง อ่า มันเป็นเจนซี่บนี่ ไอ้ โอเค มีแค่ห้าร้อยเอง มันขวางทางเราอะ โอเค ไปกันต่อ อึ๊บ มีของไหม โอ้พยายามเปิดประตู เอาเอาเอา ติดไหมนะ ไม่มีอะไร เฮ้ย แกล้งตาย <laughs> มันก็เดินทะลุอย่างนี้เลยเว้ย มีมีเนาะ ไปเลยนะ อุ้ย เจอของละ อ๋อ แสดงว่าเราเจอตัวนี้ต้องแกล้งตายเนาะ อุ๊ย อย่าส่งเสียงดัง อย่าส่งเสียงดัง ตาบอดแต่หูดีนะคะ อุ๊ย เวนพัสดุเสียหาย อึ๊บ เออ เอ้ย ไม่มีอะไรแล้วเนาะ อึ๊บ โอเค กลับบ้าน กลับ กลับเดี๋ยวนี้เลย ใจคอไม่ดีละ มันไม่ดักเราหน้าใช่ไหม ฮัลโหลครับ โอเคมา เอาของมาขาย แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ โอเคเนาะ อ๋อ กด เคลื่อนย้ายออก อ้าว Taxman ทำไงต่อครับเนี่ย เอ เอาของออกเหรอ โอเค เขาบอกโอเคอะแล้วไงต่อ มันทำไงต่ออะ ไปหาเพิ่มเหรอ เอ้า แสดงว่าต้องหาเพิ่มเนาะ ไป เผื่อเจอตัวอื่นด้วย ปึ๊บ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  สวัสดีครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ฮัลโหล เอ้า ทางมีแค่นี้เองเหรอ ไม่มีไปต่อแล้ว แล้วตัวนั้นหายไปไหนอะ ไอ้ตัวตาบอดไปไหนแล้ววะ เล่นคนเดียวมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ทางนี้เหรอไม่ใช่ ทางนั้นเปล่าวะ จริงด้วย เฮ้ยเฮ้ย ไม่มีใครเนาะ เก็บ เฮ้ย อุ๊ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยของพังแน่ เกมนี้เรา กระแทกสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ โอเคผมแค่มาช้อปปิ้งนะครับพี่ๆ โอเค ไม่มีอะไรเนาะ นี่ไง ไปกลับกันเถอะ น่าจะครบแล้วมั้ง โอเค ขอให้กลับโดยสวัสดิภาพ วิ่ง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  เออเออ มันต้องให้มันต้องให้ครบ quest มา เออ ชนะเว้ย Time to leave ไป อุ้ย เอ้า เอ้าแล้วทำไมตายอ่ะ ถือว่ากูผ่านแล้วใช่ไหม เดี๋ยวพาไปดูหลายๆตัวเลยดีกว่าวะ เอา game over เฉยเว้ย รอบนี้เป็นตัวอะไร อะไรวะ สวัสดีครับ อุ๊ย หม้อ ทำอะไรเราได้วะ อุ๊ยเชี่ย เอ้า อ๋อ ทำให้เราตัวย่อลงเฉยๆจะไปดูมอนดีกว่า นี่ไม่ใช่มอนกูใช่ไหม สวัสดี อึ๊บ นางแม่มด แฮร์รี่พอตเตอร์ อึ๊บ มีอะไรบ้างนี่ ไม่มีเนาะ อืมตัวตลก อึ๊บ ไงต่อ ห้องนอน เฮ้ย หูย ขวดยา มีทางขึ้นไปต่อครับ วิ หุยหุยหุย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย เชี่ยมันดึงกูมันดึงกู มันดึงกู เฮ้ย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 พระเจ้าช่วย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้พระเจ้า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 เฮ้ย โอ้ยเหี้ยน่ากลัวสัตว์ ใจแทบวาย ไอ้บ้ากูคิดดังไม่ได้มันมืดแล้ว อันนี้เราจะไปทำ challenge อย่ากรี๊ดดังในยามกลางคืน อุ้ย ชิบหายแล้วกู